นี่ครับ ยั่วๆเลย สดๆ เด้งๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำก้อยไข่มดแดงทานกันนะครับ ไข่มดแดงวันนี้ประมาณขีดกว่าๆนะครับ แล้วก็ต้นหอมต้นหนึ่งพอดี แล้วก็ใบผักชีใบเลื่อย หอมแดงก็ประมาณสี่หัว แล้วก็มะนาวลูกหนึ่งนะครับ แค่นี้พอ ขั้นตอนแรกก็มาซอยผักชีใบเลื่อยนะครับ แบบนี้ ยาวไปไม่ยาก แล้วก็ต่อมาซอยต้นหอมทีเนี้ย ซอยเสร็จแล้วก็มาพักไว้ก่อน ต่อมาเป็นหอมแดงนะครับ ซอยเหมือนกัน จะได้แซ่บๆทำง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมาย มาพักไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นมะนาวนี่ ผ่าเอาอะไรนะ เอาแกนมันออกใช่ไหม
เม็ดมันออก
อืม ธรรมดาทั่วไปนะครับ อ่าครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาก้อยมันลาบกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เทไข่มดแดงลงไป ปั๊บ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ลงไป งับ ง่ายๆ ผงชูรสนิดนึง งับ อ่า เพิ่มความนัว ข้าวคั่วก็สักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ตามด้วยพริกป่นอีกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปลูกหนึ่งที่หั่นไว้เมื่อกี้ ลงไป มันแซ่บๆ จัดจ้านไปเลย ตามด้วยหอมแดงแฟบลงไป แล้วก็ผักชีใบเลื่อยลงไป แล้วก็ต้นหอมที่ซอยไว้ปิดท้าย ต่อมาก็คนสิครับรออะไร ให้มันเข้ากัน เขาเรียกว่าก้อยนะ ถ้ามันไม่ได้ผ่านการใช้แก๊สหรือใช้ความร้อน เขาจะเรียกว่าก้อยนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ความร้อนลงไปเขาเรียกว่าลาบใช่ไหม หืม <laughs> เลยคนอีสานยังไงไม่รู้เรื่องคือ นี่ครับ ยั่วๆเลย สดๆเด้งๆ เทใส่จานใบเดิมนี่แหละครับพี่น้อง ลงไป จะได้ไม่ต้องไปล้างหลายรอบ สุดยอด อื้อหือ กินเลยครับทีนี้ อื้อหือ เป็นไงบ้างแซ่บวะ หืม
แซ่บ
เออไข่มดแดงใครๆก็ชอบอยู่แล้วแหละนะครับ อีสานเขาก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วแหละ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อน เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แซบนัวกันต่อนะครับ เดี๋ยวกลิ่นมันหอมมากเลยนะอืมกลิ่นมันเป็นกลิ่นเหมือนลาบเหมือนก้อยเลยเนาะ
มัน
แต่ถ้าเป็นไข่มดแดงมันจะมันๆใช่ไหม อืม ไปเจอกันที่คลิปหน้าครับ